เธอ สระเออ เธอยาวนี่ไงเธอ เธอยาวดินสอ
เอาเลยโอ้ ก็เปิดเพลงต่อให้อยู่ เปิดไฟ
เกะกะ
หมดเวลา
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
ทันไหมทันไหม
ทันไหมเนี่ย
อ้าวไม่ทันนะคะไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรแต่เฉลยให้สำหรับคนบางคนก็แล้วกันจะได้เข้าใจกลับไปทำต่อที่บ้านอ่ะคำที่หนึ่งค่ะคำที่หนึ่งคำว่าอะไรลูก
ไม่ทัน
คำที่หนึ่งคำว่า แนะเป็นยางลบหรือดินสอ ยางลบแสดงว่ามันทำไมคะเสียง
อุ้ยเฉลยหมดแล้ว
สั้นคำที่สองอ่านว่า
ทันไหมนะ ทำกี่ข้อเท่านั้น
โต๊ะเป็นยางลบหรือดินสอ
อะไรคะ
ยางลบคำที่สามอ่านว่าช่วยอ่านด้วยค่ะ
ทำได้ 10
มานี่สั้นหรือยาว
หนูทำไม่ทันอ่ะ
เอาเขาเฉลยแล้ว
ยาวเป็นดินสอต่อไปคำที่สี่ค่ะอ่านว่า
เอา โยนให้ ทำให้เสร็จ
พอดี
ดูตัวนี้ก่อนเอา
ยางลบหรือดินสอ
เร็วเอา
พอดี
เร็วมากเลย
ก็ โมโห โมโห ทะลุ
13 14เห็นไหม เอาสะกดเอาไม่ต้องดูเร็วๆ ทะลุ
เลอะเทอะ และ แม่
เฉลย จะได้เฉลย
ฮึฮึ
เฮ้ย หอหีบ เรียบร้อย
ยางลบแสดงว่ามันทำไมคะเสียง
ตรวจมาแล้ว
สั้นคำที่สองอ่านว่า โต๊ะเป็นยางลบหรือดินสอ
ยางลบ
ยางลบคำที่สามอ่านว่าช่วยอ่านด้วยค่ะ มานี่สั้นหรือยาว ยาวเป็นดินสอต่อไปคำที่สี่ค่ะอ่านว่า
ยางลบ ถูก
เกเรสั้นหรือยา
ปิติ
วแสดงว่ามันต้องเป เป็นอะไรคะ
ชื่อ
ดินสอ ต่อไปค่ะคำที่ 5 ค่ะ อ่านดังๆเร็วๆด้วย ชูมือสั้นหรือยาว
ปิติ
ยาวเป็นอะไรคะยางลบคำที่
นะ
6 ค่ะ อ่านว่า
คะ
ขอเป็นยางลบหรือดินสอ
เธอ
ครูเริ่มมั่วใช่ไหมเนี่ยครูเริ่มมั่วใช่ไหม ครูเริ่มมั่วค่ะขอโทษ
เกะ
เป็นอะไรนะคะคำที่เอาใหม่คำที่อะไรนะ
กะ
คำที่อะไรคะ
พอดี
คำที่ 6คำที่ 6คำที่ 6ครูแอบไปดูของเด็กหญิงคนหนึ่ง นะคะ
ยางลบ
คำที่ 6คำว่าเคาะอุ้ยขอโทษไปคำที่ 5 ก่อนคำที่ 5 เป็นยางลบหรือดินสอ ดินสอคำที่ 6 เป็นยางลบหรือ
เอ้า
เดี๋ยวเขา
ดินสอ
เฉลยดิ
ยางล
ข้อ
บเพราะมันเป็นเสียงสั้นคำที่
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเขาจะเปิดอยู่
7อ่านว่า ชื่อเป็นยางลบหรือดินสอ ดินสอเพราะว่าชื่อสระอือเสียงยาวคำที่ 8 อ่านว่า ปิติเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นตกลงเป็นยางลบหรือดินสอ ยางลบต่อไปค่ะคำที่ 9 อ่านว่า นะคะนะคะนะคะ เป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นเป็น
มาแล้ว
ยางลบค่ะคำที่ 10 อ่านว่าเฮอ ยาวหรือสั้น ยาวเป็นดินสอคำที่ 11 ค่ะ
14 ยางลบ
เกะกะ ยาวหรือสั้น สั้นเป็นยางลบคำที่ 12 พอดียาวหรือสั้น
เอ้ย
ยาวเป็นดินสอคำที่
ข้อที่ 15
13 โมโห ยาวหรือสั้น ยาวเป็นดินสอคำที่
ถูก
14 ทะลุยาวหรือสั้น สั้นเป็นดินสอคำที่ 15 อ่านว่า
คำที่17แม่
เลอะเทอะยาวหรือสั้น สั้นเป็นยางลบคำที่ 16 อ่านว่า และยาวหรือสั้น สั้นเป็น
1 2 3 4 5 6 7
ยางลบคำที่ 17 อ่านว่า แม่ยาวหรือสั้น
8 9
ยาวนะคะ เป็นดินสอและคำที่ 18 หัวเราะ ฮึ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  ยาวหรือสั้น สั้นเป็นอะไรคะ เป็นยางลบค่ะ ไหนใครถูกหมดเลย ตามคุณครู ใครทำเสร็จแล้วถูกหมดเลยโอ้เยี่ยมมาก
เสร็จอีกครึ่งเดียว
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เก้า
เยี่ยมค่ะ คนที่ทำไม่ทัน หนูอยากร้องไห้ค่ะครูมิ้ง ขอเวลามากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ คุณครูจะพยายามให้เวลาหนูให้มากกว่านี้ในการทำกิจกรรมนะคะ เอาล่ะ วันนี้ใครยังทำไม่ทันก็กลับไปทำนะคะ ตารางของใครยังไม่สำเร็จก็ไปทำได้ช่วงว่างนะคะ เป็นการทบทวนแล้วกัน แล้วก็วันนี้กลับไปทบทวนเรื่องสระเสียงสั้นเสียงยาวมาเหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้เรามา แข่งขันเขียนคำกันนะคะ ดีไหมดีนะคะ
แข่งขัน
เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่ง ได้เก้า นี่กี่คำ
กับ
กี่คำนี่ถูกกี่ข้อ
หนก หนึ่งสองสาม
นับมานับมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11แป๊บหนึ่ง หนึ่ง
นับดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ11
11ส่วน18โอ้ยเยอะ